ในความสัมพันธ์ณปัจจุบันเนี่ยค่ะ เรามักจะ classify หรือว่าแยกความสัมพันธ์ เป็นว่าความสัมพันธ์ดีกับความสัมพันธ์ไม่ดีถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าทั้งสองสิ่งนี้ค่ะล้วนแล้วแต่ให้ประโยชน์กับเราทั้งสิ้นเลยนะคะ หลายคนบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเหมือนของขวัญ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเป็นบทเรียนนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ ที่ดีอะค่ะ มันก็แค่บอกให้คุณรู้ว่านะคะ โอเค คุณอะไม่มีปมในใจในเรื่องนั้น แล้วก็คุณรักตัวเองดีแล้ว คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองดีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีมักจะไม่นำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวตนเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าและดีที่สุดค่ะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่มีปัญหาอยู่ต่างหากแท้จริงแล้วอะค่ะคือของขวัญ เพราะว่ามันสะท้อนให้เรามองเห็นนะคะ ตัวตนของเราที่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ อัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าและดีที่สุดได้นะ